คุณปลายฝนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมหรือยังคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะมาเรียนเรื่องอะไรคะ
จะ
What is color? Yellow. Yellow สีอะไร Yellow สีอะไร
สีสี
สีอะไร
ไม่รู้จัก
สีเหลือง อันนี้คืออะไร Black.
จะไปสีเปลี่ยนกัน
Black สีดำ Yellow.
ไปฝนระบายรูปอะไรน่ะ
รูปเลมอน
วิเก่งจังเลย
Yellow สีอะไร
สีดำ
สีดำ
นี่รูสีด
Purple.
เยี่ย
Purple สีอะไร Purple คืออะไร
Purple.
Purple สี
Purple.
ดอกงามเลย
ำดอกทิวลิปหรือเปล่า
ดอกไม้
มันเป็นเขากวาง
มันดินน้ำมันนี่นะลูก
บ่แม่นเนาะเอ้าแต่ว่ามันคำตะนะ
แม่ลืมสีอะไรอีก
มันเขากินข้าวแกงกัน
Orange. Orange.
เอามันหมู
This is color. What is color?
ข้าวเหนียวมะม่วง โอ้ยอยากไปประกวดเด้เนาะ
บอกอันนี้ยังตั้งหลาย
Orange. What is color? Orange สี
หน้าตาซีเรียสมาก
สีอะไร Orange สี ส้ม ลูกฉลาดฉลาดจังเลยลูกฉัน
เดี๋ยว
พ่อเราอยู่เฮือนยังบ่